โหลโหลทุกคนค่ะ วันนี้กี้จะพาทุกคนเดินทางไปที่วัดอรุณราชวรารามนะคะ กับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แบบข้ามเรือไป บอกตรงๆนะคะ นี่เป็นการข้ามเรือครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วกี้ไม่เคยมาข้ามเรือที่นี่เลย แต่รู้มานานแล้วว่าที่นี่เป็นท่าเรือของสะพานตากสินมันมีท่าเรือรู้มานานมากแล้วแหละ แต่ไม่เคยใช้บริการ ก็เลยจะแบบแอบโง่ๆนิดนึง ถ้าหลายคนที่ดูอยู่แล้วข้ามบ่อยๆ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่รู้ กี้ไม่เคยข้ามนะคะ นี่เป็นการข้ามครั้งแรก ตั๋ว สิบหก บาท นะคะ แล้วพี่เขาบอกว่าจากวัดอรุณเนี่ยเราสามารถข้ามไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้ จริงๆแล้วถ้าเราเดินทางเป็นเนี่ยนะคะ เราจะประหยัดเวลาในการเดินทางมากทีเดียวนะคะ เมื่อสักครู่นี้กี้ตั้งใจจะไปลงที่วงเวียนใหญ่ เปลี่ยนใจนะคะ ก็เลยมาลงที่ สถานี บี ที เอส สะพานตากสิน ทุกคนดูสะพานตากสิน จริงๆอะอยากไปยืนข้างนอกมากเลยนะคะ แต่เกรงใจเขานะคะ ทุกคน เอ่อเอางี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายในเรือเนาะ ไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่าเนาะ คนเยอะเปล่าก็ไม่รู้ ตื่นเต้นมากเลยอะ เป็นการ เป็นการ เป็นการนั่งเรือครั้งแรกใช่ป่ะ อ่าว่าเลยอะประมาณอย่างเงี้ย แบบวันนอกไง วันนอกเข้ากรุงเลยประมาณอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกนะคะ ว่าที่เนี่ยมันมีเรือข้ามมานานมากแล้ว และเคยมีคนบอกกี้เหมือนกันว่าถ้ามาเรือมันจะเร็วนะคะ นี่ก็เลยเป็นการข้ามเรือครั้งแรก เวลาจากตรงนี้ไปเนี่ย พี่เขาบอกว่ารอรถอีกประมาณ รอเรืออีกประมาณยี่สิบห้านาที ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ดูบรรยากาศไปนะคะ ว่าเออแบบเนี่ย เจ้าพระยาทุกคนดู เจ้าพระยา นักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันเยอะนะคะ ที่เห็นนะคะ เวลาเขาไปที่วัดอรุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่อะนักท่องเที่ยวเก่งกว่าเราอีกนะคะ ทุกคน นักท่องเที่ยวรู้หมดนะคะ ว่าจะต้องไปตรงไหนยังไง รู้มากกว่าคนไทยอีกอะประมาณอย่างนี้นะคะ ก็โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ กรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคน เป็นไปตามสัญญานะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องราวของการทำเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์กันอยู่นะคะ ทุกคน ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาทำเรื่องราวเหล่านี้ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำช่วงนี้ไม่รู้จะไปทำช่วงไหนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราเจอกันค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าลงเรือแล้วถ่ายได้จะถ่ายนะคะ แต่ถ้าถ่ายไม่ได้กี้จะไม่ถ่ายเพราะคนจะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ถ่ายมันก็มีโอกาสจะติดคนรอบข้างเราประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปวัดอรุณก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะข้ามไปที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แต่ในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัดพระแก้ว วันนี้ไม่มีทางทันแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้เด็กกี้จะกลับแล้วนะคะ เสร็จจากวัดโพก็จะกลับเลยนะคะ ติดตามชมแล้วกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ